วันนี้วันมาฆบูชานะครับ คราวนี้วันนี้Konkla Family Vlog จะมีอะไรบ้าง อันดับแรกเลยเช้านี้ที่นัดไว้ก็ยังเป็นเกี่ยวกับเรื่องรถขาวน้องชีโร่ของเรานะครับ ว่าจะต้องไปดูเรื่องเบาะนิดหน่อยที่มันขาดนะฮะ แล้วก็อาจจะมีดูเรื่องกระจกไฟฟ้ามองข้างที่มันพับปิดไม่ดีแต่ไม่แน่ใจว่าศูนย์เขาเปิดหรือเปล่ากำลังเช็คอยู่ นอกนั้นแล้วก็ น่าจะไปหาอะไรทานเล็กๆน้อยๆดื่มกาแฟ แล้วเรื่องทำบุญเวียนเทียนตอนเย็นซึ่งไม่ได้ไปเวียนมาสักระยะหนึ่งแล้วเดี๋ยวลองดูอีกที อาจจะลองไปวัดใหม่ๆดูบ้างนะครับ ภารกิจวันนี้นะครับก็เลยเอามาซ่อมเบาะข้างในนิดหน่อยนี่ เป็นร้านซ่อมเบาะ ละแวกบ้านนะครับ เบาะที่ซ่อมก็มีเบาะด้านหน้าคนขับฮะเพราะว่าใช้งานหนักนิดนึง โอเคเหลือประมาณสัก 2-3 ชั่วโมงค่อยมารับกันอีกที นี่เป็นอาหารเช้าของเรา เครื่องครบมากครับ นี่เราก็มาแวะดื่มกาแฟที่นานาสาขาประดิษฐ์มนูธรรมนะครับ ยังไม่เคยมาเหมือนกัน ร้านก็เล็กๆ แต่ก็ดูน่ารักดีนะครับ ดูการตกแต่งก็มีความเป็นเฉพาะตัวของเขานะ โอเค เดี๋ยวลองไปดูรสชาติกาแฟกัน ดูท็อปของเขานะครับก็มี การทำกาแฟน่ารักน่ารักมีช่องจ่าย แก้วแล้วก็เตรียมถ้วยไว้เสร็จดูเค้กกันนิดนึง วันนี้มีเค้กอะไรทานบ้าง ว้าว เรามาดูร้านละแวกนี้กันนะครับว่ามีอะไรกันบ้าง ไม่เคยมาสาขานี้มาก่อนนะครับ ในนี้ก็เป็นตึก ให้แบ่งเช่ากัน มีร้านเก๋ๆเยอะนะ มีร้านทำหน้า มีร้านเกม มีร้าน อะไรเอ่ย ร้านนี้ก็เก๋นะฮะเนี่ย ไม่รู้เป็นอะไร Always Exciting Second Half ทำประตูหน้าได้เก๋มาก แล้วก็ทำผนังกุด้วยโลหะได้ น่ารักพอสมควรเลย บรรยากาศเขาประมาณนี้ฮะ และที่สำคัญเลยมีต้นไม้ใหญ่ อันนี้เด็ด สรุปเราก็เลยมานั่งข้างนอกกันนะครับ ตอนนี้ 30 องศาแต่ลมดีก็เลยยังเย็นๆ เมนูของเราก็เป็น Dirty แล้วก็ อะไรสักอย่าง หาร 3 ดูดีเลย แต่ Dirty ที่นี่ก็กลิ่นนมแรงไปนิดนึงทำให้กลิ่นกาแฟน้อย เห็นเขาใช้เมล็ดของบราซิล นะครับ ก็ ลองดูแล้วกันว่าชอบหรือเปล่า แต่ส่วนตรงนั้นเดี๋ยวลองให้เขาชิมดูก่อน นี่เราก็มาถึงร้านที่เราจะมาซื้อ โชกุปังนะครับ ดูครับข้างในเขาก็จะทำขนมปังกันเป็นเรื่องเป็นราวเลยนี่ โอเคเดี๋ยวลองไปชิมกันครับมาต่อกันที่ร้านเป็ดย่างรสเด็ดร้านดั้งเดิมที่มาทานติ่มซำนะครับวันนี้มาทานติ่มซำกันเดี๋ยวลองไปดูซิว่ามีติ่มซำอะไรทานบ้าง เยอะแยะเหมือนเดิมนะครับ ของทอดครับ ได้เอาเจ้าชิโร่มาซ่อมไฟท้ายซ่อมไฟ AC แล้วก็กระจกมองข้างนิดนึงนะครับเดี๋ยวคงต้องทิ้งรถไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวว่ากันว่าเขาจะแจ้งมาอย่างไงอีกทีครับโอเคเดี๋ยวเราจะไป วัดลาดบัวขาวไปดู ว่าเขามีเวียนเทียนกันยังไงบ้างนะครับวัดนี้ไม่เคยมาเลยเดี๋ยวลองไปดูว่าวัดนี้เป็นไงกัน เรามาถึงวัดลาดบัวขาวแล้วนะครับบรรยากาศข้างใน ก็มีหลวงปู่มีอะไรมากมายนะครับก็บรรยากาศค่อนข้างดี กว้างขวางนะครับ มีไหว้พระ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครัง
ทำบุญลงศพ แล้วก็ทำบุญถวายสังฆทานนะครับ
เอ วะเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปติ
แล้วก็อันนี้เป็นขอพร
อิจฉิตังปัตถิตังตุมหังขิปปะเมวะ
หลวงปู่ทองนะครับ
สะมิชฌะตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา
เห็นเขา มาลอด
จันโทปัณณะระโสยะถามะณิโชติระโสยะถา
เรือกันนะนี่เป็นหลวงปู่ ประมาณนี้นะครับที่ลอดเรือ
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโร
เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ ตอนนี้ขอพรหลวงปู่นะครับ แล้วก็จะต้องลอด ลอดอันนี้เข้ามานะครับ
ด้านหน้าเข้าประเคนเลยนะครับ
แล้วนะคะ เป็นสะพานค่ะดูสิคะ
ครับด้านหน้าประเคนได้เลยครับยอมประเคนเลยครับลุกประเคนเลยประเคนเลยนะครับ
เป็นผ้าป่าลอยฟ้าค่ะ
ด้านหน้าประเคนก่อนนะครับ
นี่เงินเรา
เดี๋ยวข้างหลังจะได้ประเคนนะครับแหงหน้าดูกันนะ
ครับตอนนี้ก็เข้ามา
ข้างหน้านี่จะยา
เตรียมที่จะเวียนเทียนนะครับ
วนะครับเรากำลังขึ้นทะยานขึ้น
นี่ก็กำลังสวดอยู่นะครับ
นะครับถึงช่อฟ้าไปแล้วครับคิดว่าวันนี้วันมาฆบูชานะครับฤกษ์ดียามดี
เดี๋ยวเราก็จะขออนุญาตไปเวียนเทียนเดินรอบโบสถ์3 รอบตามประเพณีนะครับ
นะครับถือว่าฤกษ์ดียามดีก็บอกว่า
อันเป็นบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้า เพื่อประโยชน์ เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
กันนะครับ
นี่คือเงินจริงๆนะครับเนี่ย
ตรงนี้กองบุญพระป่าลอยฟ้านะครับร่วมบุญกันได้ตามศรัทธานะครับ
ดู เป็นสะพานเงินขึ้นไปจนถึงช่อฟ้าเลยครับ
หรือจะถ่ายภาพปกตินะครับก็ถ่ายภาพกันได้จ้า
ได้น้ำมนต์ด้วยเป็นสิริมงคลั
เรียบร้อยคร บ
นะครับ เดี๋ยวชุดต่อไปนะครับพุทธสาธนิกชนที่จะทำบุญนะครับพระป่าลอยฟ้าแล้วจะมาถวายสังฆทานต่อก็ได้เลยนะ
เวียนเทียนเรียบร้อยแล้ว อันนี้คือบรรยากาศโดยรวม สักครู่เดินดู โรงอาหารที่เขาทำเป็นของขายของกินกันแล้วนะครับ
ใครที่จะสะดวกเวียนเทียนรอบพระอุโบสถตอนนี้ก็เชิญเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องพุทธศาสนิกชน
ก็มีชิมไส้กรอกอีสานบ้างเล็กน้อย ตอนนี้กำลังซื้อยำมะม่วงอยู่
วันนี้นะครับ5 โมงแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราก็กลับกันแล้วครับ เรียบร้อยแล้วครับสำหรับทริปวันนี้วันมาฆบูชาตั้งแต่เช้าไปทำธุระเรื่องรถไปนู่นไปนี่กินกาแฟทานข้าวแล้วนี่มาเวียนเทียนครับ ก็ปิดคลิปสำหรับวันนี้นะฮะ ก็อิ่มบุญกันไปอิ่มท้องด้วย อย่างนั้นแค่นี้ครับแล้วเจอกันใหม่ครับ